เอาไปยืนยืนแล้วลืนโชว์หนึ่งสองสาม เอากลับมาหาป้าอ่า
ป๊าป๊าห้ามห้ามป๊าห้ามจับเด็ดขาดเลยนะ
เอามา บินโชว์มาหาป้าป้า
เฮ้ยป๊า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 เอามือลงมือลง
อยู่ตรงหัว อยู่ตรงหัวบินมาตรงหัวแล้ว เอา เอามา
อื้อใส่หัว
เอาไปยืนเนี่ยไปยืนบ้างเดี๋ยวให้มันเกาะไปยืนไม่ต้องกางแขนเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสาม ไปไฟทองไป เอากลับมาที่เดิมเอาไฟทองไปบิน ไฟทองบิน
มันกลับมา ไปห้างอยู่นี่
ไฟทองบิน
ฮะ มันไม่ได้
เอาหนึ่ง
บ้านมันอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า ไฟทองบิน
นี่ใกล้สุดมากแล้วเนี่ย
อ่า ไปไกลๆดิให้มันมีจังหวะบินถอยสิถอย
ไปทาง
ถอยไปอีกสักสองเมตรฝึกมาก่อน กางแขนไหม หนึ่งสองสาม
มันไม่ได้อะ
กลับมาหาป้าอีกอ่ะเนี่ยดูสิ
เอาแค่บอดี้ด้วยอีกแล้วเหรอบอดี้เข้าไปเลย
เจ้าฝอยทอง งอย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 
ป้า ไอ้โค้ตัวนี้มันตัวพวก